สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 24 ในบทที่ 12 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วหลินต้งของเราก็ได้รับข่าวจากดินแดนตงเฉียนนะว่าสำนักหยวนเหมินได้ประกาศสงคราม แล้วก็ทำทีท่าว่าจะกลับแล้วนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่ 12 ข้ากลับมาแล้ว คำสั่งของหลินต้งได้รับการประกาศหมู่ตึกจตุรสารก็ราวกับเครื่องจักรสงครามแต่ละคนเริ่มทำงานกันอย่างรวดเร็วจอมยุทธมากมายรวมตัวกันที่เทือกเขาเล่ยหยวนเพื่อรอคำสั่งจากผู้นำสูงสุดบนยอดเขาเล่ยหยวนหลินต้งจ้องมองท้องฟ้าที่ห่างไกลซึ่งมีจอมยุทธนับพันบินฉวัดเฉวียนอยู่บนนั้นริ้วแสงที่ปลดปล่อยออกมาจากฝ่ามือของพวกเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นเงาขนาดใหญ่ของค่ายกล เนื่องจากมีระยะทางห่างไกลระหว่างทวีปยาวและดินแดนตงเฉียนมีหนำซ้ำหลินต้งต้องพากำลังพลจำนวนมากกลับไปพร้อมกันค่ายกลจึงต้องมีขนาดมหึมาแม้จะมีผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากพอกับเมฆบนฟ้าแต่หมู่ตึกจตุรสารก็ยังต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะสร้างค่ายกลนี้ขึ้นมาได้ นายท่าน ครั้งนี้เราเตรียมการอย่างยิ่งใหญ่เพื่อย่างตราทัพสู่ดินแดนตงเฉียนนี่จะไม่ทำให้ดินแดนของทั้งสี่ทวีปเฉียนไม่พอใจเหรอเทียนหลงเปิดปากพูดทันทีที่ด้านหลังหลินตงทวีปเยาและดินแดนทั้งสี่ของทวีปเฉียนเป็นหอกข้างแคร่ของกันและกันแต่ก็เป็นเรื่องปกติที่คนจากทวีปเยาจะเป็นเดินทางเป็นครั้งคราวแต่การเคลื่อนกำลังพลจำนวนมากนี้จะไม่สร้างปัญหางั้นเหรอถ้าทำให้ดินแดนทั้งสี่เกิดการต่อต้านร่วมกันแม้ว่าพลังของดินแดนตงเฉียนเพียงที่เดียวจะไม่สามารถเทียบเคียงกับทวีปเยาได้แต่ถ้ารวมพลังอำนาจทั้งทวีปเฉียนก็มองข้ามไม่ได้เลย ตอนนี้ดินแดนตงเฉียนเกิดจราจลใหญ่พวกเราเข้ารวมตัวพวกเขานั้นรวมตัวกันไม่ติดแล้วเซียวเตียวส่ายหน้าและกล่าว แต่ครั้งนี้เราได้ระดมพลกำลังใหญ่ไปทำให้พลกำลังที่รักษาการที่อยู่กองบัญชาการใหญ่ลดจำนวนลงไปมากถ้ากลุ่มอื่นใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้แล้วก็จิงหยวนเอ่ยปากพูด ข้าได้แจ้งข่าวไปที่เผ่ามังกรและเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้าแล้วหลังจากที่พวกเราไปพวกเขาจะส่งคนมาช่วยดูแลที่นี่เองลินต้องเอ่ยอย่างเรียบเฉยเมื่อได้ยินคำพูดนี้พวกเทียนหลงก็พยักหน้าอย่างโล่งอกถ้ามีสองชนเผ่าจักรพรรดิมาช่วยหนุนหลังคงไม่มีกลุ่มใดในทวีปยาวกล้าบุกเข้ามาท้าทายหมู่ตึกจตุรสารแน่ ฮ่าสหายน้อยลินต้งวันนี้หมู่ตึกจตุรสารนั่นครื้นเครงดีจริงๆไม่นานหลังจากคำพูดของลินต้งจบลงคลื่นมิติก็ปรากฏตัวบนท้องฟ้าที่ห่างออกไปจากนั้นร่างสองร่างก็ทะยานออกมาพริบตาก็มาที่เบื้องหน้าพวกหลินต้ง ท่านผู้โสจูลีพี่ลิวซิงหลินต้งอึ้งไปเมื่อเห็นทั้งคู่เขารีบกล่าวทักทายและพลางยิ้มทำไมพวกท่านมาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ พอได้ยินว่าเจ้าจะกลับไปในดินแดนตงเฉียนท่านประมุขก็ให้ข้าตามไปช่วยเจ้าด้วยนะจูหลี่หัวเราะเบาๆและพูดว่า นอกจากนี้อาเตียวก็ได้รับบาดเจ็บหนักจากการกระทำของสำนักหยวนเหมินเราไม่อาจปิดหูปิดตาว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้นานหลายปีที่ข้าไม่ได้สู้กับพวกเด็กน้อยสำนักหยวนเหมินครั้งนี้ถือโอกาสไปประมือกับพวกมันซะหน่อย เจ้าเป็นผู้คุมกฎของเผ่ามังกรเพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่สนับสนุนเจ้านะหลิวซิงพยักหน้าและพูดขึ้นหลินต้งซาบซึ้งใจเมื่อได้ยินจูหลี่และหลิวซิงเป็นจอมยุทธที่สัมผัสระดับหลุนหุยแล้วความช่วยเหลือนี้ยิ่งใหญ่นักเผ่ามังกรและเผ่าเทพอสูรเพียงพรฟ้ามีจุดประสงค์ชัดเจนในการใช้โอกาสนี้เพื่อตอบแทนบุญคุณเขา ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือข้าหลินต้งจะจดจำไม่มีวันลืมเลยหลินต้งประสานมือพูดอย่างจริงจังสงครามครั้งนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อพวกเขากลับไปในดินแดนตงเฉียนดังนั้นยิ่งกองทัพของเขาแข็งแกร่งมากขึ้นเท่าไหร่ก็จะช่วยเบิกทางให้หลินต้งมากขึ้นเท่านั้น3 ปีก่อนพวกเขา3พี่น้องต้องหนีตายจากดินแดนตงเฉียนราวกับหมาจนตรอกคราวนี้เขาจะเรียกหนี้แค้นคืนทั้งหมดแน่แล้ว จูรีพางโบกมือให้จากนั้นสายตาก็ฉายแววประหลาดใจเมื่อกวาดมองไปทั่วร่างหลินต้ง ดูเหมือนสหายน้อยจะได้รับประโยชน์มากมายจริงๆตามที่คาดไว้ว่าการได้รับมรดกของราชันกลืนกินจะช่วยให้เจ้าผ่านระดับซือเสวียนและก้าวเข้าสู่ระดับจ้วนหลุนได้โดยง่าย <laughs> ก็เหมือนกับท่านนั่นละลินต้องหัวเราะและพูดด้วยกำลังภายในที่เพิ่มพูนในปัจจุบันของเขาทำให้เขาบอกได้เลยว่าละลอกคลื่นหลุนหุยที่กระจายออกมาจากร่างจูลี่และหลิวซิงทรงพลังขึ้นอีกหลายส่วนบางทีพวกเขาน่าจะขาดอีกเพียงก้าวเดียวก็จะบรรลุขุมพลังหลุนหุยที่แท้จริงแล้ว ชัดว่านี่คือรางวัลที่พวกเขาได้รับจากราชันกลืนกินลินต้งเงยหน้าขึ้นจ้องมองค่ายกลเคลื่อนย้ายบนท้องฟ้ามือกำแน่นความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ก่อตัวขึ้นในใจนึกไม่ถึงเขาจากดินแดนตงเฉียนมา3 ปีแล้ว เมื่อตอนที่เขาหนีออกมาอ่อนแอมากมีหนำซ้ำขุมพลังยังไม่ถึงระดับเซิ่งเสวียนเลยทว่าตอนนี้เขามีผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาเข้มแข็งมากมายราวกับเมฆบนฟ้าและก้าวเข้าสู่จุดสูงสุดของโลกอย่างแท้จริงเพียงแค่3 ปีแต่ความแตกต่างนี้ราวกับโคลนตมกับเมฆบนฟ้าเลยทีเดียว ข้าสงสัยว่าศิลาต้าวางหูจะเป็นยังไงบ้างพันธสัญญาของข้าเกิน2 ปีจากที่ตกลงกันไว้แล้วลินต้งถอนหายใจเบาๆในใจเขาสัญญากับผู้เฒ่าศิราต้าวางหูว่าจะกลับไปช่วยปิดผนึกเสนาบดียี่บัวภายใน2 ปีกระนั้นเวลาที่สัญญาไว้ล่วงเลยมานานแล้วนี่ทำให้เขารู้สึกเป็นกังวลและผิดมากทว่าตัวเขาก็มีภาระมากมายที่ต้องแบกรับภาพน่าสังเวชจากอดีตที่ต้องหนีตายเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการจะเห็นอีกแล้ว ไม่ต้องกังวลสภาพศิราต้าวางหูถึงจะไม่ค่อยสู้ดีแต่เขาก็ยังไม่ถูกกัดกร่อนโดยไอยี่มัวหรอกเสียงของเหยียนดังขึ้น เจ้ารู้ได้ไงลินต้องอึ้งไป ทั้งข้าและเขาถูกสร้างขึ้นจากเจ้านายคนเดียวกันข้าคือลำดับที่2ของทำเนียบอาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพบรรพกาลขณะที่เขาอยู่ที่ลำดับที่3ไม่แปลกอะไรที่จะรู้สึกเชื่อมโยงกันบางส่วนเหยียนกล่าวเหนื่อยๆยิ่งกว่านั้นเจ้าลืมแล้วเหรอคนรักตัวน้อยอย่างเจ้าที่อยู่ในสำนักเต๋านางกำลังตื่นรู้อย่างช้าๆและฟื้นคืนพลังของราชินีน้ำแข็งคนอื่นอาจจะไม่สามารถสัมผัสกับศิราต้าวางวูได้แต่นางรับรู้ได้แน่ๆฉะนั้นนางคงไม่ปล่อยให้ศิราต้าวางวูถูกกัดกร่อนโดยไอยี่มัวไปหรอก จิตที่ศิราต้าวางวูกำลังปรามไว้น่าจะไม่ใช่ระดับธรรมดาใช่เอาจิตที่ศิราต้าวางวูกำลังปรามเอาไว้น่าจะไม่ใช่ระดับธรรมดาใช่ไหมลินต้องถามเบาๆเนื่องจากเมื่อก่อนเขาไม่ค่อยรู้เรื่องยี่มัวมากนักในเวลานั้นพวกยี่มัวคือศัตรูที่ปราบปรามได้ยากในสายตาเขาทว่าในขณะที่กำลังภายในของเขาเพิ่มขึ้นกระทั่งระดับกษัตริย์ยี่มัวที่ทำให้เขาต้องหวาดผวาตอนนี้ก็ไม่ได้ทำให้เขากลัวอีกต่อไปดังนั้นเมื่อคิดถึงเรื่องนี้อีกครั้งก็ดูเหมือนว่ามีบางอย่างผิดแปลกไปศิราต้าวางหูเป็นอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพที่อยู่ในลำดับที่3ของอาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพบรรพกาลพวกยี่มัวธรรมดาไม่น่าจะรุกรานได้ขนาดลำดับที่10อย่างโถงฟ้าพิศวงยังผุกร่อนไปไม่มากเพราะปิดผนึกพวกยี่มัวระดับสูงไว้ศิราต้าวางหูพลังไม่น่าด้อยไปกว่าโถงฟ้าพิศวงนี่นา ใช่เหยียนพยักหน้าพลางถอนหายใจเบาๆระดับของพวกยี่มัวได้แบ่งได้ตามพละกำลังของมันจากมุมหนึ่งพวกยี่มัวระดับเสนาบดีสามัญนับได้ว่าเป็นพวกปลายแถวน่ะนะ ปลายแถวงั้นเหรอลินต้องขมวดคิ้วเบาๆชัดเจนว่าไม่เคยได้ยินเรื่องการจำแนกดังกล่าวมาก่อน พวกชนชั้นสูงที่แท้จริงมีพลังคล้ายคลึงกับองค์ชายสิบนั่นละเหยียนพูดต่อยี่มัวที่ถูกผนึกไว้และปราบโดยศิราต้าวางหูเป็นระดับเสนาบดีชั้นเอกเลยทีเดียวขุมพลังของพวกมันเทียบเท่ากับจอมยุทธระยะปลายสุดที่ผ่านภัยพิบัติหลุนหุยมา2 ครั้งแล้ว ภัยพิบัติหลุนหุย2 ครั้งดวงตาหลินต้องแข็งกร้าวขึ้นไม่แปลกใจเลยที่มันสามารถกราดกรอนศิราต้าวางหูได้ยี่มัวระดับนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเสียแล้ว ดูเหมือนว่าข้าต้องรีบไปช่วยท่านผู้เฒ่าอย่างรวดเร็วเมื่อกลับมาดินแดนตงเฉียนหลินต้องกล่าวเสียงเบาถ้านักรบระดับนี้ถูกปล่อยตัวออกมาน่าจะเป็นหายนะใหญ่เลยทีเดียว ขุมพลังของเจ้าตอนนี้บวกกับพลังของตราประทับเทวลิขิต2 ชิ้นการฆ่าเสนาบดียี่มัวชั้นเอกที่ถูกปิดผนึกมานานคงไม่ใช่เรื่องยากเหยียนตอบหลินต้งพยักหน้าพลางถอนหายใจเบาๆพึมพำว่า ตอนนี้ก็เหลือแค่รอให้ค่ายกลสมบูรณ์และเสี่ยวเหยียนออกจากสมาธิเท่านั้น5 วันจากนั้นภายใต้ความพยายามร่วมกันของผู้เชี่ยวชาญในหมู่ตึกจตุรสารจำนวนมากการสร้างค่ายกลเคลื่อนย้ายก็ประสบความสำเร็จระลอกคลื่นมิติที่ปลดปล่อยออกไปรับรู้ได้ในระยะพันลี้เลยทีเดียว ในวันที่3หลังจากค่ายกลก่อตัวเสร็จสมบูรณ์ก็เกิดการเคลื่อนไหวบางอย่างในเทือกเขาเร่ยหยวนที่ด้านหลังหมู่ตึกจตุรสารภูเขาทั้งลูกโยกคลอนรัศมีสีขาวและสีดำปกคลุมไปทั่วฟ้าคลื่นพวยพุ่งขึ้นสู่ยอดเขาราวกับบนสวรรค์เลยทีเดียวจากนั้นก็กลายเป็นพยัคฆ์สีขาวดำขนาดหลายพันจังปรากฏตัวเหนือท้องฟ้าภายใต้การเฝ้าดูของเหล่าจอมยุทธนับไม่ถ้วน พยัคฆ์แสงรายสีขาวสลับดำหมอบตัวอยู่ขณะที่รัศมีเก่าแก่และสง่างามกระจายออกมาด้านนอกทันใดนั้นจอมยุทธที่มีเชื้อสายเผ่าพยัคฆ์ที่อยู่ภายในรัศมีพันจั้งก็ไม่สามารถต้านทานถูกบังคับให้ต้องยอมจำนนคุกเข่าจากรัศมีนี้โพกพยัคฆ์สีขาวดำคำรามรั่นฟ้าเสียงนี้สั่นสะเทือนไปตามดงป่าคลื่นหยวนทั่วบริเวณพล่านมารวมกันปัง ในที่สุดยอดเขาก็ไม่สามารถทนแรงเสียดทานได้จนระเบิดออกอย่างสมบูรณ์ก้อนหินถูกดันขึ้นทั่วบริเวณร่างเงาสีขาวสลับดำก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็วโฮกเสียงคำรามของราชาแห่งพยัคฆ์มาพร้อมกับละลอกคลื่นหน้าตื่นตะลึงสะท้อนไปในระยะไกลร่างพยัคฆ์แสงขนาดมหึมาบนท้องฟ้ากลายเป็นลำแสงก่อนที่จะถูกกลืนเข้าไปในร่างเงาสีขาวสลับดำ แสงสีขาวและดำซ่านออกมาจากร่างเงานั้นเมื่อมองจากระยะไกลก็ราวกับดวงอาทิตย์สีขาวดำที่เต็มไปด้วยพลังน่าสะพรึงกลัว เขาทำสำเร็จลินต้องมองไปที่ร่างเงาสีขาวดำขณะที่รอยยิ้มแห่งความโล่งอกที่ได้วางภาระยิ่งใหญ่ก็ฉาบอยู่บนใบหน้าเขาดูเหมือนเลือดพยัคฆ์เทวดำที่ได้รับการชำระโดยเซียวเหยียนเรียบร้อยแล้วและเขาได้ใช้พลังนี้ก้าวเข้าสู่ระดับจ้วนหลุนอย่างแท้จริง พี่ใหญ่เสียงทรงพลังสะท้อนก้องฟ้าขณะที่ร่างเงานั้นทะยานเข้ามาอย่างรวดเร็วร่างราวกับหอคอยเหล็กพลิ้วตัวลงมาข้างๆหลินต้งเมื่อเท้าของเขาแตะพื้นภูเขาทั้งลูกก็สั่นไหวเป็นการต้อนรับอยู่ครู่หนึ่ง เยี่ยมมากลินต้งตบบ่าเซียวเหยียนจากนั้นก็ยิ้มบางชี้ไปที่ค่ายกลขนาดมหึมาบนท้องฟ้าที่เบื้องหลังและพูดว่า รู้ใช่ไหมว่าเรากำลังทำอะไรกัน ข้ารู้เซียวเหยียนจ้องมองค่ายกลที่กำลังจะเปิดมิติแววโหดเหี้ยมก็ปีนป่ายขึ้นมาบนในตาพยัคฆ์จากนั้นก็กระตุกยิ้มตอบกลับลินต้งหันกลับมามองกวาดไปยังเบื้องหน้าที่มีหน่วยรบพยัคฆ์ผลาญราว 8,000 คนนั่งเงียบๆอยู่บนลานกว้างขณะที่พวกเขาหายใจดูราวกับพญาพยัคฆ์เลยทีเดียวด้านหลังของลินต้งตอนนี้มีเซียวเตียวเซียวเหยียนจูหลี่ลิวซิงและคนอื่นๆรวมทั้งหมดมีจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนถึง9คนเลยทีเดียวเมื่อแต่ละคนยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันความโออาก็กระจายไปทั่วท้องฟ้าสายตาทุกคู่จับจ้องที่ลินต้งขณะที่รอให้อีกฝ่ายออกคำสั่ง พวกเราเดินทางลินต้งเงยหน้าสูดลมหายใจเอาอากาศร้อนแรงเข้ามาในโพรงปากจากนั้นแสงเย็นก็ระเบิดออกจากม่านตาสีดำสนิทของเขาเมื่อเสียงเย็นชาของเขาจางหายเขาก็เป็นผู้นำทัพทะยานไปเบื้องหน้าข้างหลังมีพรรคพวกติดตามมาขณะที่ใกล้กันหน่วยรบพยัคฆ์ผลาญ 8,000 คนก็กู่คำรามก้องฝาพวกเขาทะยานเข้าไปในค่ายกลเคลื่อนย้ายราวกับเมฆดำที่ปั่นป่วน กระตุ้นค่ายกลเสียงเยือกเย็นของหลินต้งเปล่งออกมาแสงเจิดจ้ากระเบิดออกจากค่ายกลอย่างมหาศาลและพวยพุ่งเข้าสู่หมู่เมฆภายใต้แสงพร่าสีหน้าหลินต้งไม่เปลี่ยนเลยขณะที่เพลิงไฟลุกโชนขึ้นในดวงตาเขา ไอ้หมาแก่หยวนเหมินแกยังจำคำพูดของข้าเมื่อ3 ปีก่อนได้หรือไม่ เยื้องลงมาทางใต้ของดินแดนตงเฉียนที่นี่มีเพียงท้องฟ้าสีครามและที่สงบเงียบฝูงนกบินผ่านเป็นครั้งคราวคลื่นเสียงร้องจอกแจกรวมกันขณะที่แพร่กระจายไปในระยะไกล ว้า ทว่าความสงบนี้ก็พังพินาศลงอย่างฉับพลันฝูงนกแตกคือไปคนละทิศละทางมองเห็นท้องฟ้ากระจ่างค่อยๆบิดเบี้ยวอย่างช้าๆฟุบ เปรี้ยเมื่อการบิดเบือนไปถึงขีดสุดพื้นที่ก็ฉีกขาดออกจากกันอย่างรุนแรงรอยแตกของมิติขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นช้าๆเมื่อช่องมิติขาดออกรัศมีเหี้ยมหาญก็เติมเต็มไปทั่วท้องฟ้ารัศมีนี้แพร่กระจายออกไปอย่างช้าๆขณะที่อุณหภูมิแถบนี้เริ่มดิ่งลงเรื่อยๆจากนั้นประตูมิติก็เปิดออกร่างสูงโปร่งเป็นคนแรกก้าวออกมาจากภายในดวงตาสีดำสนิทกวาดมองไปทั่วผืนดินขณะกำลังก้าวย่างไม่นานนั้นอารมณ์ซับซ้อนก็ฉายไปทั่วดวงตาเรียบเฉยของเขาดูราวกับความคิดถึงตื่นเต้นและชวนเกลียดชัง ดินแดนตงเฉียน ข้ากลับมาแล้วหลินต้งกางแขนออกไปพลางสูดอากาศหายใจและเอาอากาศหนาวเย็นที่นี่เข้าไปและพึมพำพื้นที่ที่อยู่เบื้องหลังหลินต้งยังคงสั่นไหวร่างคนจำนวนหนึ่งก็ย่างกรายออกมาจากนั้นรัศมีเหี้ยมหาญก็เพิ่มขึ้นเป็นทบทวีร่างนั้นนับไม่ถ้วนกระจายกลิ่นอายหฤโหดปกคลุมไปทั่วผืนฟ้าและผืนดินขณะที่พวกเขาพุ่งออกมารวมตัวกันที่เบื้องหลังหลินต้งแม้ว่าจะเป็นกองทัพขนาดใหญ่แต่ก็ไม่มีเสียงอะไรเปล่งออกมาการเคลื่อนไหวและการหายใจของพวกเขาราวกับเป็นหนึ่งเดียวช่างน่าตกใจยิ่งหนัก นี่เหรอดินแดนตงเฉียนข้าไม่เคยมาเยือนเลยสักครั้งลิวซิงสังเกตไปรอบๆและหัวเราะเสียงเบา พี่ใหญ่พวกเราอยู่ตรงไหนกันเซียวเหยียนกวาดมองก่อนจะเอ่ยถามถึงเขาจะมั่นใจว่ากลับมาดินแดนตงเฉียนแล้วแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนกัน เดี๋ยวข้าขอสำรวจก่อนลินต้งโบกมือจ้องมองไปที่เบื้องหน้าจากนั้นร่างทะยานออกไปทุกคนรวมทั้งหน่วยรบพยัคฆ์ผลาญ 8,000 คนก็ติดตามไปอย่างกระชั้นชิดกองทัพเคลื่อนที่เร็วมากภายใน10 นาทีก็เดินทางมาได้หลายพันลี้แล้วทว่าความสงบสุขไม่มีให้เห็นอีกต่อไปทุกที่ที่เข้ามาในครองสายตามีบาดแผลมากมายดูเหมือนว่าดินแดนแห่งนี้จะประสบกับหายนะใหญ่หลวง ดูเหมือนสงครามที่สำนักหยวนเหมือนเริ่มต้นจะกระจายไปทั่วพื้นที่แล้วเซียวเตียวขมวดคิ้วพูดขึ้นเมื่อมองภาพตรงหน้าหลินต้งพยักหน้าเขาเห็นผู้คนจำนวนมากหลบหนีไปตามทางทว่าส่วนใหญ่จะเป็นชนพื้นเมืองและจอมยุทธที่แข็งแกร่งในกลุ่มระดับจ้วนระดับเจ้าเท่านั้นส่วนกำลังด้วยกำลังภายในของพวกเขาจึงไม่สามารถสัมผัสรัศมีอะไรของพวกหลินต้งได้ ข้างหน้านั่นดูเหมือนจะมีกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ที่มุ่งหน้ามาทางนี้ขุมพลังบางคนพอใช้ได้อยู่บ้างจูรีมองไปและเอ่ยขึ้นคลื่นจิตของหลินต้งกวาดออกไปเมื่อได้ยินหลินต้งพบว่ามีคนมากกว่า10,000 คนในกลุ่มนี้กำลังภายในของพวกเขามากกว่าคนในที่ผ่านไปในก่อนหน้านั้นยิ่งกว่านั้นยังมีจอมยุทธคนหนึ่งที่เข้าสู่ขุมพลังสื่อเสวียนขั้นต้นอีกด้วยกระทั่งในยอดสำนักขุมพลังนี้ก็อยู่ในตำแหน่งผู้อาวุโสเลยทีเดียว ทว่าคนเหล่านี้ก็ฉายความหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดแต่ดูท่าว่าพวกเขาจะพ่ายศึกมาแต่ไม่รู้ว่าพวกเขามาจากที่ใด พี่ใหญ่เซียวเหยียนมองไปที่หลินต้งเพื่อขอความเห็น อย่าเสียเวลาเลยหลินต้งส่ายหน้า ดินแดนตงเฉียนยามนี้วุ่นวายมาก ส่วนใหญ่เกิดจากสงครามระหว่างแคว้นที่อยู่ใต้อานัตของสำนักหยวนเหมินและยอดสำนักอื่นๆ พวกเขาไม่จำเป็นต้องเสียอารมณ์กับการจัดการคนระดับนี้ ถ้าสำนักหยวนเหมินล่มสลาย ทุกสิ่งก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิม เสี่ยวเหยียนพยักหน้าเมื่อได้ยิน เขาเพิ่งจะขยับมือเตรียมส่งสัญญาณก็เห็นร่างหลินต้งหยุดชะงักลง รอก่อนหลินต้งรีตาแคบลง มองไปในระยะไกลพลางพูด มีอะไรเหรอ เสี่ยวเหยียนมองตามและถาม ดูเหมือนจะเป็นคนรู้จักหลินต้งยิ้มบาง ท่าทางเขาเหมือนจะหวนนึกถึงอดีตที่ผ่านมา กี่ปีมาแล้วที่ไม่ได้พบกัน คลื่นมนุษย์ที่น่าสังเวชไหลบ่าไปตามถนน พวกเขาจ้องมองไปที่เบื้องหลังเป็นครั้งคราว ในดวงตาเต็มไปด้วยความวิตกกังวลและหวาดกลัว ที่ด้านหน้าสุดของกลุ่มก็คือหญิงวัยกลางคนที่มีใบหน้าซีดเซียว ที่กำลังเดินทางด้วยความเร็วไม่มีตก ดูเหมือนนางจะได้รับบาดเจ็บหนักและทนพิษบาดแผลไม่ไหว เสียงครางแผ่วแว่วมาจากลำคออย่างต่อเนื่อง มีหยาดเลือดไหลออกมาจากมุมปาก อาจารย์มั่วเจ้าคะ เป็นอะไรไหม ด้วยเสียงร้องตื่นตระหนกดังมาจากด้านข้าง ขณะที่หญิงสาวคนหนึ่งปราดเข้ามา หญิงสาวผู้นี้สวมชุดสีฟ้า รูปหน้างดงาม เรือนร่างเพรียวบางราวกับต้นสนริมทะเลสาบ ทำให้นางดูมีเสน่ห์เป็นอย่างมาก ยามนี้นางกำลังมองไปที่หญิงสาววัยกลางคนด้วยท่าทางกังวล น้ำเสียงเต็มไปด้วยความประหวั่นพรั่นพรึง หลานหญิง ข้าสบายดี หากพวกมันไล่ตามมาทัน เจ้าจงรีบพาผู้คนกลับไปยังสำนักวังเก้าชั้นฟ้า เมื่อไปถึงที่นั่น พวกเจ้าจะปลอดภัย หญิงวัยกลางคนส่ายหัวและพูด แต่ว่าอาจารย์อา อย่าเหลวไหล นี่คือราชวงศ์ทั้งหมดของแคว้นเซียน ถ้าอยากให้ชนชาติของเรา ถูกร้างบางไปแล้วหรืออย่างไร ดวงตาของหญิงวัยกลางคนเคร่งเครียดลงหลายส่วนขณะพูด หลานยิงกัดริมฝีปากสีแดงฉานจนเลือดไหลออกมา หญิงวัยกลางคนที่ถูกเรียกว่าอาจารย์อามั่วก็ถอนหายใจเบาๆอย่างสิ้นหวัง นางกำลังจะพูดต่อจู่ๆท่าทางก็เปลี่ยนไปอย่างรุนแรง นางรีบเงยหน้ามองขึ้นไปเบื้องหน้า หยุด คนกลุ่มใหญ่ชะลอตัวลงในลักษณะที่น่าสลดใจ ดวงตามองมากมายนั้นจ้องมองไปที่เบื้องหน้า การแสดงออกของพวกเขาก็เปลี่ยนไป จากนั้นหน่วยทะลวงฟันนับพันก็ทะยานไปข้างหน้า ปกป้องกลุ่มคนเอาไว้ ดวงตาแต่ละคู่ระแวดระวังอย่างรุนแรง ขณะนี้มีกองทัพสีดำขนาดใหญ่ยืนตระหง่านที่เบื้องหน้า รัศมีเหี้ยมหาญกวาดออกมาจากคนเหล่านี้อย่างหนาแน่น ทำเอาอากาศรอบตัวตกผลึกไปเลยทีเดียว อาจารย์อามั่วมองไปที่กองทัพนิ่ง และไม่เคลื่อนไหวเบื้องหน้าสายตา ทันใดนั้นความตกใจแรงกล้าก็ลุกฮือในดวงตา รัศมีคลื่นพลังนี้ทำให้ลมหายใจนางเต้นไม่เป็นระส่ำยิ่งไปกว่านี้ไม่ใช่กองทัพลึกลับที่ทำให้นางใจสั่นสะท้าน กลับเป็นคน10 คนที่อยู่เบื้องหน้ากองทัพนี้ตั้งหากเล่า ทุกๆคนสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วจิตวิญญาณของนางเลยทีเดียว แม้ว่าตัวนางจะได้รับการพิจารณาแล้วว่าเป็นจอมยุทธชั้นนำของดินแดนตงเฉียนที่มีขุมพลังสื่อเสวียนขั้นต้น แต่นางดูราวกับทารกเมื่อเทียบกับคนกลุ่มนี้ อาจารย์อามั่วพวกเขาไม่ได้มาจากสำนักหยวนเหมินสีหน้าของหลานยิงซีดขาวทว่านางก็เปิดปากรีบพูดในทันทีนี่เป็นเพราะนางไม่รู้สึกถึงความเป็นปรปักษ์จากกองทัพนี้อาจารย์อามั่วจะออกจากภวังค์เมื่อได้ยินคำพูดดังกล่าว นางรีบลงจากหลังม้าพูดน้ำเสียงสุภาพ ท่านจอมยุทธไม่ทราบว่าพวกท่านเป็นใครข้าชื่อมั่วหยุนเป็นผู้อาวุโสของสำนักวังเก้าชั้นฟ้าข้าหวังว่าพวกท่านจะยกโทษให้เราถ้าเราได้ทำการล่วงเกินไปหลานยิงและคนอื่นๆตกใจเมื่อเห็นอีกฝ่ายมีท่าทีแบบนี้พวกเขาตระหนักดีถึงความแข็งแกร่งและเย่อหยิ่งของมั่วหยุนดีแต่ว่า ลงจากม้า ทุกคนอย่าทำตัวไร้มารยาทคนเหล่านี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าท่านประมุขวังเก้าชั้นฟ้ามั่วหยุนรีบบอกหลังจากเห็นที่ทุกคนมีท่าทีงุนงงไม่ด้อยไปกว่าประมุขเหรอปฏิกิริยาของกลุ่มหลานยิงเปลี่ยนไปเมื่อได้ยินคำพูดดังกล่าวพวกเขารีบลงจากหลังม้าใบหน้าเต็มไปด้วยความเคารพละลอกคลื่นสีดำเชี่ยวกราดบนท้องฟ้าเคลื่อนตัวมารวมตัวกันหลังจากที่คนทั้งกลุ่มหยุดลงกระบวนทัพและกลิ่นอายที่น่ากลัวทำให้ใบหน้าของกลุ่มหลานยิงซีดเสียวในหัวใจอัดแน่นด้วยความคลางแคลงกลุ่มคนลึกลับเบื้องหน้าคือใครกันการรวมตัวดังกล่าวกระทั่งสำนักวังเก้าชั้นฟ้ายังไม่อาจทำได้พวกหลานยิงแอบยกสายตาขณะที่ยกมือขึ้นคำนับจากนั้นก็เห็นร่างคนเบื้องหน้า 2-3 คนค่อยๆเดินเข้ามาหา แม่นางหลานยิงหลายปีมาแล้วไม่ได้พบกันเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง มั่วหยุนรีบประสานมือโค้งคำนับเมื่อเห็นคนเหล่านี้เดินเข้ามาทว่าเสียงหัวเราะอันอบอุ่นก็ถูกส่งออกมาเบื้องหน้ากระทันหันนี่ทำให้นางถึงกับตกใจจอมยุทธเหล่านี้รู้จักกับหลานยิงด้วยเหรือหลานยิงอึ้งไปนางแรกเปลี่ยนสายตากับมั่วหยุนจากนั้นก็เงยหน้าขึ้นอย่างระมัดระวังจ้องมองคนเบื้องหน้าคนที่อยู่หน้าสุดเป็นชายรูปร่างสูงโปร่งเขาอายุใกล้เคียงกับนางใบหน้าอ่อนเยาว์ของเขาทำให้นางรู้สึกคุ้นเคย ท่านจอมยุทธรู้จักกับหลานยิงเหรอมั่วหยุนเอ่ยถามด้วยความระมัดระวังนางไม่คิดประมาทอีกฝ่ายอ่อนอาวุโสกว่าแรงกดดันที่อีกฝ่ายส่งออกมาทำให้คลื่นหยวนในใจของนางนั้นถึงกับติดขัดเลยทีเดียว เจ้าคือหลินต้งเสียงของมั่วหยุนเพิ่งจะจางหายเมื่อหลานยิงกำลังคิดหนักข้างกายส่งเสียงร้องขึ้นอาการตกใจไม่อยากจะเชื่อเคลือบไปทั่วใบหน้า เจ้า ยังมีชีวิตอยู่หรือหลานยิงตะโกนขึ้นอีกครั้ง หลินต้งหลินต้งไหนมั่วหยุนมองไปที่หลานยิงที่มีท่าทางอ้าปากค้างนางคุ้นคิดอยู่นานคิดไม่ออกว่าอีกฝ่ายเป็นจอมยุทธชั้นแนวหน้าคนไหนของดินแดนตงเฉียน เขาคือหลินต้งศิษย์สำนักเต๋าก็เป็นคนเดียวกับที่ถูกไอ้เฒ่า3คนจากสำนักหยวนเหมือนขับไล่ออกจากดินแดนตงเฉียนเมื่อ3ปีก่อนเขาอยู่รุ่นเดียวกับข้าในสงครามร้อยแคว้นไงเจ้าคะหลานยิงรีบตอบหลินต้งจากสำนักเต๋าละเหรอมั่วหยุนตกตะลึงอีกครั้งทำใดนั้นก็นางก็เหมือนนางนึกย้อนถึงอะไรบางอย่างได้ดวงตาเบิกกว้างราวกับเห็นผีเมื่อนางมองชายหนุ่มที่กำลังยิ้มบางอยู่เบื้องหน้านางอีกครั้ง ฮะ แม่นางหลานยิงยังจำข้าได้หรือเปล่าลินต้องยิ้มเขาจ้องมองไปที่ใบหน้าคุ้นเคยของหลานยิงก็รู้สึกถึงอารมณ์บางอย่างทุกสิ่งเปลี่ยนไปหลังจากพวกเขาไม่ได้พบกันมาหลายปีลินต้งมีความรู้สึกฉันมิตรกับหลานยิงเมื่อตอนสงครามร้อยแคว้นอย่างน้อยนางก็ไม่ได้ดูถูกเขาที่เป็นจอมยุทธมาจากแคว้นระดับต่ำเจ้า ข้าได้ยินว่าเจ้าถูกบีบให้ต้องหนีตายจากดินแดนตงเฉียนจากการกระทำของประมุขสำนักหยวนเหมิน ข้าไม่นึกว่าเจ้าจะมีชีวิตอยู่ศิษย์น้องซูโยคิดถึงเจ้าอยู่บ่อยๆและศิษย์พี่ชิงจูก็กล่าวถึงเสมอพวกนางคงยินดียิ่งนักถ้ารู้ว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ใบหน้าของหลานยิงเปลี่ยนเป็นตื่นเต้นดีใจแม้แต่เสียงก็รัวเร็ว ซูโย แววตาของหลินต้งอ่อนโยนลงเมื่อนึกถึงน้องสาวขี้อายแต่ไม่นานความรู้สึกซับซ้อนก็ตีขึ้นในใจของเขาหลิงชิงจู เทพธิดาผู้เย็นชาสง่างามครั้งหนึ่งนางเป็นเพียงหญิงสาวเพียงหนึ่งเดียวที่ทำให้เขาก้าวขึ้นมาและไล่ตามเพราะนางลินต้งจึงตัดสินใจออกจากแคว้นต้าเหยียนโดยไม่ได้นึกถึงอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรเขาไม่เคยลืมหญิงสาวที่เคยมีสัมพันธ์กันลึกซึ้งเขาสงสัยเหลือเกินว่านางเป็นอย่างไรบ้างในช่วงหลายปีที่ผ่านมา <coughs> มั่วหยุนกระแอมไออย่างรวดเร็วพลางมองไปที่ใบหน้าแรงละเลื่อนของหยางยิงปัจจุบันลินต้งไม่ใช่แค่ศิษย์ธรรมดาของสำนักเต๋าอีกต่อไปตามลำดับการยืนชัดเจนว่าชายหนุ่มคนนี้คือผู้นำกองทัพยิ่งกว่านั้นกลุ่มคนเบื้องหลังแต่ละคนล้วนไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าประมุขวังเก้าชั้นฟ้าเลยนางคิดไม่ออกเลยว่าศิษย์ของสำนักเต๋าจะกลายเป็นคนที่น่าสะพรึงกลัวภายในระยะเวลาแค่3 ปีได้อย่างไรหลานยิงได้สติเมื่อได้ยินเสียงกระแอมไอนางเปล่งเสียงร้องและถอยหลังกลับไปก้าวหนึ่งลินต้งยิ้มเขากำลังจะพูดจู่ๆแววตาก็แข็งกร้าวขึ้นสายตาเรียบเฉยมองไปในระยะไกลมีกลุ่มคนจำนวนมากกำลังทะยานตัวเข้ามาบางคนที่แข็งแกร่งถึงขนาดเหาะเหินในอากาศแต่ละคนมีรัศมีพลังไม่ธรรมดามั่วหยุนและหยานยิงสัมผัสได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหลังความกังวลในใจปรากฏขึ้นที่ใบหน้าพวกนาง นายท่านเทียนหลงมองไปที่หลินต้ง พวกมันมาจากสำนักหยวนเหมินเซียวเตียวยิ้มบางไอเยือกเย็นว้าผ่านใบหน้าหล่อเหลาไป ฆ่ามันให้หมดลินต้งมองไปพูดด้วยน้ำเสียงไม่แยแส รับทราบเทียนหลงแสยะยิ้มและพยักหน้าเขาเคลื่อนไหวหายวับไปในพริบตาอึดใจก็ได้ยินเสียงร้องครวญครางน่าสังเวชดังมาจากทางด้านหลังพวกหลานยิงหันขวับไปมองเห็นจอมยุทธทรงพลังจากสำนักหยวนเหมินซึ่งแม้แต่มั่วหยุนก็ไม่อาจเอาชนะได้ถูกฆ่าในพริบตาเดียวมีหนำซ้ำยังไม่มีทีท่าว่าจะตอบโต้ได้อีกด้วย ว้า ไม่กี่นาทีต่อมาเทียนหลงก็กลับมายืนที่ด้านหลังหลินต้งอีกครั้งไม่มีเลือดสักหยดบนร่างของเขาทว่ารัศมีคุกคามทรงพลังก็ทำเอาคนที่อยู่ด้านหลังหลานยิงตัวสั่นงกงันแต่ละคนปิดปากแน่นสนิทมั่วหยุนและหลานยิงกลืนน้ำลายอึกใหญ่พวกนางรู้ดีว่ามีจอมยุทธขุมพลังสื่อเสวียนขั้นต้น3คนของสำนักหยวนเหมินอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยเมื่อเทียบกับพวกสำนักหยวนเหมินคนที่อยู่เบื้องหน้าพวกนางราวกับกองทัพเทพเจ้าแห่งความตายที่แท้จริงทว่าความกลัวของพวกนางกลับกลายเป็นความสุขหลังจากคิดได้ว่าครอบครัวของตนโดนพวกมันสังหารไปไม่รู้กี่ราย หลินต้งขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะหลานยิงประสานมือใบหน้ามีริ้วแดงเพราะนางหนีตายจากอันตรายได้นางจึงรีบขอบคุณด้วยความสำนึกในน้ำใจหลินต้งยิ้มระสายหน้าพูดว่าแม่นางหลานยิงรู้ไหมว่าที่นี่คือจุดไหนของดินแดนตงเฉียนกัน นี่คือทางใต้ของดินแดนตงเฉียนที่อยู่ระหว่างแคว้นเซียนกับแคว้นเป่ยซันแต่แคว้นเซียนไม่มีเหลืออีกแล้วหลานยิงกล่าวอย่างเศร้าๆหลินต้งพยักหน้าแคว้นเซียนอยู่ใต้อานัตของสำนักวังเก้าชั้นฟ้าในเมื่อสำนักหยวนเหมินประกาศสงครามก็คงไม่ปล่อยให้แคว้นเหล่านี้รอดไปได้ แล้วสำนักวังเก้าชั้นฟ้าตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลินต้งลังเลก่อนที่จะถาม ข้าก็ไม่แน่ใจพวกข้าได้แต่หนีตายจากพวกสำนักหยวนเหมินนานแล้วที่ไม่ได้ข่าวของสำนักแต่ข้าคิดว่าไม่มีอะไรเพราะท่านประมุขอยู่ที่นั่นหลานยิงนึกครู่หนึ่งก่อนจะพูด ใช่ทันใดนั้นดูเหมือนหลานยิงจะนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ดวงตาของนางเบิกกว้างหลินต้งข้าจำได้ว่าเจ้ามาจากตระกูลหลินของแคว้นต้าเหยียนใช่หรือไม่ หลินต้งพยักหน้าความกังวลตีขึ้นในหัวใจขณะที่มองไปที่หลานยิงมีอะไรเกิดขึ้นกับแคว้นต้าเหยียนกับตระกูลหลินงั้นเหรอ เจ้าต้องรีบกลับไปแล้วแคว้นต้าเหยียนถูกโจมตีโดยแคว้นที่อยู่รอบด้านที่ภักดีต่อสำนักหยวนเหมิน3 เดือนมาแล้วที่อยู่ในสภาพถูกล้อมกรอบพวกประชาชนถูกบีบให้ถอยร่นเข้าไปในเมืองหลวงสมาชิกกลุ่มใหญ่ก็ไปรวมกันที่นั่นถ้าเมืองแตกข้าเกรงว่าทุกอย่างจะกลายเป็นทะเลสาบเลือดหลานยิงกล่าวอย่างรีบร้อน เสียงพึ่งจบนางก็รู้สึกว่าพื้นที่ตกไปอยู่ในจุดเยือกแข็งหลินต้งที่กอดหน้าใบหน้าฉาบความอบอุ่นก็เปลี่ยนเป็นความน่าสะพรึงในทันทีเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 12 แล้วนะครับโอ้โหไม่นึกว่าเรื่องมันจะคลายแม็กขนาดนี้เลยนะกำลังมันเลยทีเดียวโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปแล้วสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
Feel alive, find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head.